สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเรื่อง present continuous tense นะคะ ซึ่งเป็น tense ที่นักเรียนสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายมากเลยนะคะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ present continuous tense นะคะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า present progressive tense สรุปง่ายๆก็คือเป็น tense ที่ใช้บอกการกระทำที่กำลังเกิดขึ้น หรือการกระทำที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งเป็นการวางแผนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ โครงสร้าง present continuous tense นะคะ โครงสร้างก็คือการเรียงคำในประโยคนะคะ เราก็จะเรียงคำว่าประธานบวก is am are บวกกริยาเติม ing นะคะ ต่อไปนะคะ การแปลให้เราแปลรวบ is am are กับกริยาที่เติม ing ว่าแปลว่ากำลังนะคะ ใช้กล่าวกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูดหรือว่าในระหว่างอาทิตย์นั้น หรือเดือนนั้นก็ได้ ซึ่งอาจจะมีคำเหล่านี้อยู่นะคะ นั่นคือคำว่า now right now แปลว่าตอนนี้ หรือ at the moment แปลว่าตอนนี้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ตัวอย่างประโยค I am studying hard John ตรงนี้แหละค่ะที่เขาบอกว่าให้แปลรวบนะคะนี่นะคะ am study แปลว่าเรียนใช่ไหมคะ ใส่ ing เข้าไป ฉะนั้น am studying ก็จะแปลว่า กำลังเรียนนะคะ ทีนี้ I am studying hard John จะแปลว่าฉันกำลังเรียนนะ John ต่อไปนะคะ เราจะมาดูการทำแบบฝึกหัดนะคะ โจทย์ลักษณะนี้จงเขียนประโยคด้านล่างตามรูปแบบ present continuous tense ก็คือว่าให้นักเรียนฝึกแต่งประโยค present continuous นั่นเองนะคะมาดูนะคะ I ทีนี้นักเรียนเจอแบบนี้นักเรียนจะทำยังไงคะ อันดับแรกต้องคิดถึงสไลด์นี้นะคะ การเรียงคำนะคะ ประธานต่อมาเอา is am are หรือ verb to be ใส่ต่อมากริยาที่เขาให้มาในโจทย์นะคะ เอามาเติม ing เรามาฝึก ทำกันนะคะ I ต่อไปนะคะ I ใช้กับอะไรคะ verb to be I ใช้กับ am กริยาที่ให้มาคือตัวนี้นะคะ study หนูก็เอา study มาใส่ เสร็จแล้วเติม ing อ่านว่า studying ต่อมา at the moment ที่ตามมาข้างหลัง อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ ก็ยกมันมาใส่เลย Moment เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง ต่อไป I ใช้กับอะไรคะ verb to be I ใช้กับ am ทีนี้ sleep คำนี้ที่เขาให้มาแปลว่านอนใช่ไหมคะ sleep หนูก็เอามาเขียนข้างล่างค่ะ แล้วก็เอามาเติม ing เสร็จแล้วค่ะ I am studying ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ you verb to be ใช้กับอะไรคะ ใช้กับ are ใช่ไหมคะ you are ต่อมา play ตัวนี้นะคะแปลว่าเล่น ทำยังไงคะ เอาตัวนี้ลงมาเขียนก่อนค่ะ เขียนเสร็จแล้วก็เติม ing นะคะ playing อะไรคะ badminton แล้วก็เอาลงมาเขียนด้านล่างได้เลยนะคะจบแล้วค่ะ แค่นี้เอง ง่ายไหมคะ โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะคะ เพื่อช่วยเพื่อนที่เขายังเรียนภาษาอังกฤษไม่เข้าใจ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณสำหรับรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ